สาวอเมริกามาเที่ยวไทยครั้งแรก เธอได้ลาออกจากงานมาเป็นนักท่องเที่ยวเต็มตัว เพื่อเดินทางไปยังเมืองต่างๆ พร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวในหลายๆเมือง แต่ทุกประเทศที่เธอไปเที่ยวมานั้น ไม่มีเมืองไหนเลยที่เหมือนกับกรุงเทพ ที่นี่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่ได้พบเจอในเมืองไทยได้อย่างน่าสนใจมาก ซึ่งสาวชาวอเมริกาและก็แฟนหนุ่มของเธอนั้น จะแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยไว้บ้าง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ โดยสาวชาวอเมริกากับแฟนหนุ่มของเธอ ทั้งคู่เนี่ยก็มาจากเมืองภูเขาโคโลราโด ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของอเมริกา เธอและแฟนหนุ่มเนี่ยเคยไปเที่ยวมาหลายเมืองในยุโรป และก็ในอเมริกา โดยในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเธอและก็แฟนหนุ่มนั้นก็เลือกที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นที่แรก และเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าความแตกต่างในเมืองกรุงเทพกับเมืองอื่นๆ โดยสิ่งที่ทำให้กรุงเทพแตกต่างจากเมืองอื่นๆ ก็คือรถเมล์ในเมืองอื่นๆ จะจอดทุกป้ายไม่ว่าจะมีคนขึ้นหรือไม่ก็ตาม รถเมล์เนี่ยจะจอดเสมอ แต่ที่กรุงเทพมหานคร ถ้าไม่มีคนโบกรถ หรือไม่มีคนรอที่ป้ายรถเมล์ รถเมล์ก็จะไม่แวะจอดที่ป้ายเลย รถเมล์เนี่ยก็จะวิ่งผ่านไป ฉะนั้นแล้วเมื่อเราจะขึ้นรถเมล์ที่นี่ เราต้องโบกรถเสมอ โดยสาวชาวอเมริกาคนนี้ก็ยังได้บอกอีกนะครับว่า สิ่งที่เธอชอบเกี่ยวกับรถเมล์ไทยก็คือ เวลาขึ้นรถเมล์เนี่ยก็จะมีคนเก็บเงิน และมาถามว่าจะลงที่ไหน มันทำให้คนขับรถทราบว่าเขาเนี่ยจะต้องจอดให้เราที่ไหนบ้าง นอกจากนี้สาวชาวอเมริกาก็ยังได้พูดถึงถนนในกรุงเทพว่า ทางแยกบางแห่งมีรถหนาแน่นและหลายแยกเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณไฟสำหรับคนเดินข้าม จะมีก็แต่ทางม้าลายเท่านั้น และดูเหมือนว่ารถเนี่ยก็จะวิ่งไปทุกที่ที่มีช่องว่างบนถนน แม้แต่ทางเท้าด้วยทำให้เธอเนี่ยต้องปรับตัวในการข้ามถนนในเมืองนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และเธอก็ยังบอกอีกว่ากรุงเทพเนี่ยมีวัดมากมายจริงๆ เดินไปไม่กี่ช่วงตึกก็จะเห็นวัด จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ลองเดินเข้าไปสำรวจวัด เธอบอกว่าวัดที่นี่มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่บนพื้นที่กว้าง แต่นี่ก็เป็นการเยี่ยมชมวัดไทยแห่งแรกของเธอ เธอจึงไม่แน่ใจว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า ในการเดินทางไปมาหลายๆประเทศก่อนหน้านี้ของเธอ เธอมีโอกาสได้เห็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์และมัสยิดของศาสนาอิสลาม แต่ไม่ค่อยได้เจอวัดของศาสนาพุทธ และเมื่อได้เห็นวัดไทย เธอจึงมองว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจ พระพุทธรูปเนี่ยถูกสร้างด้วยทองคำสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยชอบก็คือ ภาพศิลปะบนฝาผนังโบสถ์ที่เป็นบันไดทอดไปสู่ท้องฟ้าสีฟ้า เหมือนเส้นทางไปสู่การดับทุกข์ มีปราสาททองคำที่เงียบสงบทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังมีนิทรรศการที่เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ อยู่ภายในด้วยทำให้ปราสาทสีทองแห่งนี้มีความน่าสนใจมาก ซึ่งเธอก็ได้ใช้เวลาสำรวจภายในปราสาทนานเกือบชั่วโมง และสาวชาวอเมริกาคนนี้ก็ยังบอกอีกว่า นอกจากการท่องเที่ยวชมเมืองแล้ว ภารกิจของการออกหาอาหารท้องถิ่นที่แปลกใหม่เป็นสิ่งที่ต้องทำร่วมกับการท่องเที่ยวด้วย สถานที่ที่น่าสนใจของพวกเขาก็คือ ย่านไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชและสำเพ็ง ที่เยาวราชเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เห็นป้ายอักษรภาษาจีนขนาดใหญ่เต็มไปหมด มีคนมากมาย มีเสียงดังและความวุ่นวาย ความหลากหลายนั้นทำให้บรรยากาศสนุกสนาน ที่แห่งนี้เนี่ยทำให้เห็นบรรยากาศของทั้งสองข้างทางที่แตกต่างกัน เธอบอกว่าหากเดินจากซอยหนึ่งก็จะเห็นแผงขายอาหาร พอเดินไปอีกซอยหนึ่งเพียง1 นาทีต่อมาเนี่ยก็จะเห็นศาลเจ้าของจีน เมื่อไปถึงศาลเจ้าสไตล์จีนแล้ว สาวชาวอเมริกาคนนี้ได้บอกว่าเขาเนี่ยชอบสไตล์ศิลปะของจีนมาก มันมีศิลปะที่ใช้สีแดงและสีเขียวเป็นหลักทำให้มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีผู้คนมากมายมาไหว้ขอพร มีกลิ่นควันธูปที่มากราบไหว้เทพเจ้าจีน เป็นเอกลักษณ์ของศาลเจ้าจีน ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เล็กๆ แต่คนแน่นเต็มไปหมด แต่ก็ยังเห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปได้ทำให้ตลาดแห่งนี้เนี่ยมีสีสันและมีชีวิตชีวาทำให้รู้สึกตื่นเต้น เมื่อเดินเข้าไปในตลาดก็จะเห็นสินค้ามากมาย ที่นี่เนี่ยมีสินค้าทุกอย่าง สาวชาวอเมริกาคนนี้นะครับ เธอได้บอกว่าตลาดนี้มีสินค้าทุกอย่าง สามารถหาสินค้าได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้อาหารสด อาหารปรุงสำเร็จรูป และเสื้อผ้า มีสินค้าหลากหลาย และเธอเนี่ยก็เชื่อว่าจะหาสินค้าได้ทุกอย่างตามที่เธอนั้นต้องการในที่แห่งนี้ และสาวชาวอเมริกาคนนี้ก็ยังบอกอีกว่า เวลาเธอซื้ออาหารไทย มีสิ่งหนึ่งที่เธอเนี่ยชอบมากๆ ซึ่งก็คือคนไทย คนไทยเนี่ยมักจะถามว่าเอาเผ็ดน้อยไหมหรือเผ็ดมาก คนไทยคงจะเป็นห่วงคนตะวันตกว่าอาจจะกินเผ็ดไม่ได้ และอีกอย่างที่สาวชาวอเมริกาคนนี้เขาประทับใจในเมืองไทยก็คือ เธอเนี่ยชอบเมืองไทยตรงที่เวลาเดินไปไหนมาไหนแล้ว เวลามองสบตาให้กับคนไทยเนี่ยและส่งยิ้มไป คนไทยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะยิ้มตอบมาในทันทีอย่างมีความสุข บางคนก็ยังโบกมือทักทายอีกด้วย เธอชอบสิ่งนี้มาก มันคือเสน่ห์ของเมืองไทยที่ยุโรปเนี่ยไม่มี ก่อนหน้านี้นะครับ เธอก็ได้ไปเที่ยวยุโรปในหลายๆประเทศ แล้วเวลาเธอส่งยิ้มให้กับคนยุโรป พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำแบบนี้ ไม่ได้ทำแบบคนไทย คนยุโรปจะทำหน้าตาเฉยๆ ไม่มีการตอบสนอง ไม่ยิ้มตอบกลับมา เธอจึงชินกับภาพจำของคนไม่ยิ้ม พอเดินไปไหนมาไหนในเมืองไทย ก็จะเจอแต่รอยยิ้มของคนไทยเต็มไปหมด ทั้งที่ไม่รู้จักกัน ทำให้บรรยากาศนั้นดีและสดชื่น นอกจากนี้นะครับ สาวชาวอเมริกาก็ยังได้เดินไปเที่ยวย่านคนจีน เธอบอกว่ามีอาหารอีกอย่างที่อยากจะลองทานดูก็คือซาลาเปา เธอเนี่ยพยายามเดินหาแต่ก็น่าเสียดายที่หาไม่เจอ ทั้งที่ถนนเยาวราชมีแผงขายซาลาเปาอยู่มากมาย นอกจากนี้นะครับ เธอก็ยังบอกอีกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศอยู่ในเขตร้อน มีความชื้น มีแสงแดดตลอดทั้งปี ทำให้พืชพันธุ์ผลไม้เติบโตได้ดีมาก มีผลไม้ให้ทานตลอดปี เธอบอกว่าในสหรัฐอเมริกาบ้านของเธอนั้น มีหิมะตกแต่ละปีเนี่ยนานถึง 6 เดือน สภาพอากาศแตกต่างจากที่ประเทศไทยมาก หลังจากนั้นเธอจึงวางแผนที่จะลองทานผลไม้ไทยเกือบทุกอย่างที่ไม่มีในอเมริกา ผลไม้เมืองหนาวส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีเปลือก ทานง่าย ที่แผงขายผลไม้เธอก็ได้เจอกับผลไม้ลูกสีม่วงดำๆ มีเปลือกแข็ง คนไทยเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นของแปลก เห็นกันในชีวิตประจำวันทุกวัน แต่คนตะวันตกอย่างเธอแล้ว จะดูแปลกตามาก มันไม่เหมือนกับทุเรียน เธอจึงไม่รู้จักวิธีทาน จากนั้นนะครับแม่ค้าก็เลยได้แนะนำวิธีทาน เมื่อเธอเนี่ยได้ลองชิมมังคุด ก็พบว่ารสชาติของมันคล้ายๆกับส้ม แต่หวานกว่า เธอนะครับบอกว่ามันอร่อยดี จึงได้ซื้อมา 1 กิโลในราคา 100 บาท และเมื่อเธอเดินไปเรื่อยๆ ก็มาเจอกับแผงขายเงาะ เธอเนี่ยบอกว่าเธอเคยกินเงาะมาก่อน เธอรู้จักเงาะ เคยทานเงาะที่ฮาวายมาแล้ว เธอชอบมากในความหวานกรอบของมัน แต่เมื่อได้ลองชิมเงาะที่ส่งไปขายในสหรัฐอเมริกา ทำให้เธอเนี่ยต้องผิดหวัง เพราะว่ามันไม่อร่อยเลย เธอจึงคิดว่าเงาะแต่ละที่รสชาติจะแตกต่างกัน จึงได้ลองชิมเงาะในประเทศไทยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะอร่อยหรือเปล่า และเงาะในประเทศไทยนั้น เนื้อสัมผัสเหมือนเยลลี่ มีรสชาติเหมือนแอปเปิลปนกับองุ่นแดง เธอก็ได้บอกเอาไว้ประมาณนี้ แน่นอนว่าเงาะในประเทศไทยเนี่ยไม่ทำให้เธอผิดหวังเลย มันทั้งกรอบทั้งอร่อย เมื่อเธอเนี่ยได้ลองชิมผลไม้ไทย เธอบอกว่าเธอชอบมันมากๆ ผลไม้ที่นี่เนี่ยมันสดใหม่และไม่เหมือนในอเมริกา และเมื่อเธอนะครับเดินเข้าไปเจอกับแผงขายทุเรียน เธอก็อยากลองชิมว่ารสชาติผลไม้ทุเรียนเนี่ยมันเป็นรสชาติยังไง เธอเคยได้ยินว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรงมาก หลายคนเนี่ยไม่ชอบ ทนกลิ่นไม่ได้ แต่ว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นไม่อยากจะลอง เพราะว่ากลัวกินแล้วจะทนกับกลิ่นของมันไม่ได้ และก็รสชาติมันอาจจะแย่มากๆ เธอจึงไม่ได้ลองทานทุเรียน ซึ่งทุเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะครับ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ คนที่ชอบเนี่ยก็บอกว่าชอบมาก คนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเหม็นมาก นอกจากนี้สาวชาวอเมริกาคนนี้ เธอก็ยังได้บอกอีกว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่เธอเนี่ยชอบ ก็คืออาหารข้างทางของประเทศไทย เพราะว่าอาหารข้างทางของไทยนั้น สามารถที่จะพบได้ทั่วไปตามแผงลอยข้างทาง กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่หาของกินได้ง่าย สะดวกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกิน เพราะมีร้านอาหารเปิดขายตลอดเวลา และสาวชาวอเมริกาคนนี้ เธอก็ยังได้แสดงความคิดเห็นต่อกรุงเทพอีกนะครับว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีอาหารหลากหลายชาติมารวมกัน เราจึงได้เห็นอาหารข้างทางมากมาย อาหารข้างทางของไทยอร่อยถูกปากทุกที่ และที่สำคัญนะครับก็คือราคาเนี่ยไม่แพงด้วย ระหว่างที่รออาหารก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ที่เรานั้นจะได้เห็นแม่ค้าปรุงอาหารสดๆต่อหน้า มันเป็นบรรยากาศที่เธอเนี่ยชอบมากๆ แม้ว่าคนไทยหลายคนที่เธอพบเจอจะพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมาก และเมนูอาหารในท้องถิ่นล้วนแล้วแต่เป็นภาษาไทย ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่เธอเนี่ยก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว สถานที่ที่เธอไปมันไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เจ้าของร้านเนี่ยจึงไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเที่ยวชุมชนของเธอเลย เพราะว่าไปไหนมาไหนก็เจอแต่คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใส ความเป็นมิตรของคนไทยคือเรื่องปกติที่ไม่สามารถพบเจอได้ในยุโรปเลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวชาวอเมริกาที่ได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ช่องคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้สำหรับในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน มาพูดถึงประเทศไทยอีก ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไปในวิดีโอหน้านะครับ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ